อ่าครับ มาต่อ เป็นคลิปที่สองนะครับ พอดีว่าผม ไม่มีเครื่องตัดต่อนะครับ ผมไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ จะ งานคลิปก็จะหยาบๆหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็อยากแชร์ประสบการณ์ ให้หลายๆท่านได้รู้กันนะครับ กับการใช้งานระบบโซลาร์เซลล์นะครับ คือปัญหามันมีทุกอย่างอยู่แล้วครับ ใช้อะไรก็เจออยู่แล้วครับปัญหา ไม่ใช่ว่า เออเอ้ยของไม่ดีเปล่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะครับ ของราคาเป็นหลายหมื่นก็พังเหมือนกันนะครับ เรื่องปกตินะครับ แค่เราต้องเข้าใจปัญหาของเขาแล้วก็รับมือให้ได้นะครับ กับงานแบตเตอรี่นะครับ ก็ ระบบ protection นะครับ เบรกกงเบรกเกอร์ก็พยายามใส่กันนะครับ อย่าไปลดต้นทุน ในเรื่องที่จำเป็นนะครับ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุมามันไม่คุ้มค่านะครับ ก็ลิเธียมนะครับ มัน ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมใช้งานนะครับ อาจจะดูน่ากลัวหน่อยนะครับ แต่ว่ามันอยู่กับที่ครับ ก็ไม่เป็นไร ไม่มีการไปยุ่งกับมันนะครับ ก็อันนี้เป็นแบตใหม่อยู่นะครับ แต่พวกนี้เป็นมือสองนะครับ ก็ใช้ดีนะครับ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้น่าจะ สองปีแล้วนะครับ เพราะว่าผมกลับมาบ้านก็สองปีแล้วนะครับ ยังนิ่งๆอยู่นะครับ สองปีนะครับ ตอนนี้แดดมาเต็มที่แล้วนะครับ ด้านนอกก็ แบตเต็มนะครับ แบตเต็มนะครับ เพราะว่า ถ้าแบตมันดีมันเป็นแบบนี้นะครับ คือแบตแค่ห้าสิบแอมป์ก็จริงนะครับ แต่ว่าผมใช้โหลดทั้งคืนไปแล้ว วันนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับ ก็เพิ่งจะมีแดดบ้างครึ้มบ้าง ฝนบ้างนะครับ วันนี้ตอนตอนนี้ก็เที่ยงนะครับ ก็ ถือว่าเต็มนะครับ เพราะว่าผมจ่ายโหลดไปน้อยมากนะครับ ก็จะมาให้ดูแผนสองนะครับ ในการ ใช้งาน ระบบให้เสถียรนะครับ ก็คือ งานโซลาร์เซลล์นะครับ จะเจอปัญหาหน้าฝนนะครับ เวลาฝน ตกแล้วก็ฟ้าครึ้มฟ้าปิดนะครับ แบบยาวเป็นอาทิตย์หนึ่งอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องการใช้โหลดเท่าเดิมนะครับ คือมันลดกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็อย่างกรณีของผมนะครับ คือระบบผมมันน้อย แต่ว่าโหลดต้องการใช้เท่าเดิมนะครับ ก็คือหลอดไฟ ไล่ยุงนะครับ สองหลอด สองหลอดก็หลอดละยี่สิบวัตต์ก็เป็นสี่สิบวัตต์แล้วนะครับ ทั้งคืนนะครับ แล้วก็ พัดลมซึ่งมันขาดไม่ได้แล้วนะครับเพราะอากาศมันจะค่อนข้างร้อนนะครับ ก็จะไม่ได้เปิดวันที่ฝนตกแค่นั้นเองนะครับ ส่วนระบบปั๊มน้ำผมยังปั๊มผมมันเป็นปั๊ม เอ ซี นะครับ ผมก็เลยยังไม่เอามาใช้กับงานตรงนี้นะครับเพราะว่ามันไม่คุ้มกับค่าแบตเตอรี่นะครับ คือผมเคยเอาทดสอบใช้แล้วนะครับเกิดว่า ปัญหาก็คือมันแบตมันจะเสียเร็วมากนะครับ ก็เลยมันเห็นผลกันอยู่แล้วรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับก็เลย ใช้เครื่องปั่นไฟดีกว่านะครับเปิดแค่ไม่กี่นาทีครับ ส่วนแผนสองสำหรับ เวลาฝนตกนะครับ คือของผมมันมี generator นะครับหรือว่าเครื่องปั่นไฟนะครับนะ ผมก็จะใช้งานแบบนี้นะครับ ก็คือกรณีที่ ใครมี switching แบบนี้ครับ switching supply อันนี้เป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับยี่สิบแอมป์ แต่ระบบผมเป็นเก้าสิบหกโวลต์นะครับผมจะชาร์จแบตเตอรี่เก้าสิบหกโวลต์ผมต้องใช้ตัวนี้ถึงสี่ตัวนะครับ ถึงจะชาร์จได้นะครับแล้วทีนี้ถ้าชาร์จกับเครื่องปั่นไฟนะครับ ผมต้องใช้รอบที่สูงมากนะครับ รอบเครื่องยนต์นะครับก็คือให้ generator ปั่นตามสเปครอบที่เขากำหนดมานะครับก็คือของผมก็ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับ ก็ต้องเร่งเครื่องให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับ เพื่อที่จะมาชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับแปลงจากสองร้อยยี่สิบผ่าน switching ชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ ก็คือเอา switching เนี่ยอนุกรมกันสี่ตัวนะครับเพราะมันเป็นยี่สิบสี่อย่างเงี้ย ถ้ามีสี่สิบแปดก็สองตัวแบบนี้ครับอนุกรมกันให้ได้ไฟหนึ่งร้อยโวลต์เพื่อจะมาชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ในระบบของผมเก้าสิบหกนะครับ อันนี้คือพูดในระบบของผมก่อนนะครับระบบของท่านอื่นอาจจะเป็นยี่สิบสี่ สี่สิบแปดอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าท่านต้องเร่งเครื่องให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย รอบตามสเปค generator นะครับก็คือของผมมันเป็น พูดภาษาชาวบ้านชาวบ้านก็แล้วกันนะครับเครื่องปั่นไฟแบบเพลาลอยนะครับก็คือเอามาชนกับเครื่องยนต์เองนะครับไม่ไม่ใช่เครื่องสำเร็จรูปมานะครับ ไม่ใช่เครื่อง automatic นะครับที่ว่ามันเป็นเครื่องยนต์กับ generator มาด้วยกันในเซตหนึ่งนะครับ อันนั้น ผมจะไม่เลือกใช้นะครับเพราะว่าผม มองเห็น จุดที่ผมจะใช้งานที่คุ้มค่านะครับก็คือ ผมจะไม่ชาร์จผ่าน switching นะครับเพราะว่ามันจะเร่งเครื่องยนต์รอบสูงแล้วก็ทำให้ กินน้ำมันนะครับ เพราะอย่างสมมติว่า เราต้องการชาร์จแค่ สามร้อยวัตต์อย่างเงี้ยเออสามสี่ร้อยวัตต์เนี้ยเออ เฮ้ยแต่เราเร่งเครื่องเต็มที่เลยเพื่อจะให้ได้ไฟสองร้อยยี่สิบก็คือ สมมติว่าพลังงานเครื่องยนต์ที่ใช้อาจจะ สองพัน วัตต์อย่างนี้แต่ว่าเราต้องการแค่สามร้อย เฮ้ยซึ่งซึ่งมันเผาเชื้อเพลิงไป สองพัน วัตต์ แต่เราใช้งานแค่สามร้อยมันประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการนี่ครับ แต่อย่าลืมนะครับเครื่องเครื่องของผมมันเป็นเครื่องเพลาลอยนะครับซึ่งผมปรับรอบได้นะครับ ชาร์จผ่านไดโอด bridge นะครับก็คือเอาไฟที่มาจาก generator มันอาจจะรกหน่อยนะครับ ก็คือไฟมาจาก generator นะครับก็คือเครื่องปั่นไฟนั่นแหละครับมาเข้าปลั๊กตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ ผมเสียบไว้เวลาที่ ผมอยากจะ reset เครื่องอินเวอร์เตอร์หรือ ยู พี เอส ตัวนี้นะครับ ถ้าเราต้องป้อน เอ ซี ให้มันบ้างนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ทำงานนะครับ ก็คือ เนี่ยครับ สายตัวนี้ก็คือมาเข้าไดโอด bridge ตรงนี้นะครับก็คือฝั่ง เอ ซี ของไดโอด bridge ผมใช้ไดโอดสองตัวขนานกันนะครับ เพราะว่ากระแสมัน สูงหน่อยก็เลยร้อนๆหน่อยนะครับ ก็เอา output ออกมาบวกลบนะครับ ก็ไปจับชาร์จแบตเตอรี่ที่เก้าสิบหกโวลต์เลยนะครับ ก็ผ่านแอมมิเตอร์ตัวนี้เออเอ้ย เอ้ยอยากดูแอมหน่อยก็เออผ่านแอมมิเตอร์ไปนะครับเพื่อจะ เออได้ชมแอมหน่อยว่าเอ้ยมันไหลกี่แอมวะเออก็ก็แล้วแต่นะครับก็คือผมให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ผมชาร์จที่ประมาณ สี่ห้า แอมป์นะครับ ผมไม่ไม่ไม่ต้องจำเป็นต้องไปอัดอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ เครื่องมันจะเดินเบามากนะครับ เครื่องมันจะเดินเบามากนะครับ เครื่องเดินเบาแต่ว่า ได้กระแสที่ สี่แอมป์ สามแอมป์ สี่แอมป์เนี่ย ที่เก้าสิบหกโวลต์เออมันมันก็ได้หลายร้อยวัตต์แล้วนะครับ <laughs> ก็ ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับ ก็ชาร์จ ช่วยในเวลาที่ฟ้าครึ้มฝนตกก็คือ แผนสองนะครับแผนสอง กรณีที่ แบตเตอรี่ชาร์จไม่เต็มแต่เราอยากให้มันเต็มอย่างนี้เราก็ไปสตาร์ทเครื่อง แล้วก็เดินรอบเบานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องปั่นไฟนะครับว่ามันเป็นแบบไหนกันนะครับผม อ่าครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเครื่องปั่นไฟเพลาลอยธรรมดานะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูสเปคเขาหน่อยนะครับ อ่าสามกิโลวัตต์นะครับเครื่องตัวนี้นะครับ ก็ power สามกิโลวัตต์นะครับรอบนะครับ อาร์ พี เอ็ม ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ หมุนที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบจะได้ความถี่ที่ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับกระแสสูงสุด สิบสามจุดหก แอมป์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องรถไถเดินตามธรรมดาเรานะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง อี ที เก้าห้า นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเครื่องปั่นไฟตัวนี้เราอยากได้ไฟและที่แรงดันต่ำนะครับเราก็ไม่ต้องเร่งเครื่องมากนะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะ ลองทดสอบให้ดูนะครับว่า เสียงเครื่องมันเป็นยังไงนะครับเวลาผมชาร์จกับแบตเตอรี่นะครับ อาจจะทดสอบนิดหน่อยครับเพราะแบตมันเต็มแล้วนะครับผม อ่ะนะครับ ก็ได้ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ อ่า on breaker นะครับ ตอนนี้ไฟยังไม่จ่ายนะครับเพราะรอบเครื่องยนต์ยังไม่ถึงนะครับอ่า มาเร่งเครื่องหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องยนต์นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไป ต่อสายกันเลยนะครับ อ่านะครับ กระแสมาแล้วนะครับห้าแอมป์นะครับก็คือชาร์จแรงมากนะครับห้าแอมป์ เพราะว่าแบตเตอรี่มันเต็มแล้วอ่ะ ให้ดูนะครับ โวลต์เกินไปแล้วนะครับอ่ะก็ พอแค่นี้นะครับว่าเออ มันชาร์จได้นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะถอดนะครับ อ่า แต่เสียงเครื่องก็หนักพอสมควรนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเร่งเครื่องเยอะไปหน่อยนะครับ ก็เลยจะหนักๆหน่อยนะครับ เดี๋ยว ตอนที่ แบตอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำสถานการณ์จริงให้ดูกันนะครับก็ให้ดูเป็นแนวทางว่ามันใช้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาทำให้ดูใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับ